เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูไฮไลท์ครับเดี๋ยวคุณป๋องแจ้งข่าวเกี่ยวกับ
ครับ
แฟนรายการเรานิดนึงว่ามีช่องทางที่จะ
อ๋อก็คือตอนนี้คือทางทีมงานของมวยรายวันเองก็ได้ทำ Facebook
ครับ
เดี๋ยวไอตัวอักษรชัดๆเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่นกันคือแต่ว่าตอนนี้เอาเอาปากเปล่าไปก่อนคือถ้าใครมีอ่า Facebook เนี่ยในช่อง search เนี่ยลองลองพิมพ์คำว่ามวยรายวันเป็นภาษาไทยนะครับมอมาวอแหวนยอยักษ์รอรอเรือสระอายอยักษ์วอแหวนไม้อากาศนอนหนูเนี่ยคือพิมพ์มวยรายวันภาษาไทยไปเลยเนี่ยแล้วกด search เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแฟนเพจ
อืม
ของรายการเราแต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพราะแต่ว่าคือที่เราตั้งใจทำแฟนเพจเนี่ยก็เพื่อที่จะนำรายการของเราเนี่ยที่ออกอากาศไปแล้วเนี่ยไปอัปโหลดไว้ในนั้น
เอามาให้ท่านผู้ชมที่ไม่มีเวลา
ได้ได้ชมย้อนหลัง
นะครับ
ได้ชมย้อนหลังคือจุดประสงค์หลักที่ทำแฟนเพจของมวยรายวันขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้แฟนๆทางบ้านเนี่ยได้ ชมรายการของเราย้อนหลังเพราะว่าบางท่านบอกว่า ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องแม้ว่าในใน
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
พอถ้าไม่ได้ไม่ได้ชมตอน สิบโมงครึ่งแล้วก็ ถึงเที่ยงเนี่ยรายการเรามันไม่มีช่วงรีรันก็อาจจะพลาดไปเลย
เข้าไปติชมพูดคุยกันได้ไหม
แนะนำสอบถามหรืออยากจะหรืออยากจะ
เอาแล้วครับอืม
โพสต์ฝากรูปฝากข่าวฝากอะไรนี่ก็
อยากจะจับ อยากจะจับผิดตันโฟกัสไอ้พี่ไม่พูดอย่างนั้นเมื่อวันนั้นมีหลักฐานด้วยเปิดดูแล้วก็
เชิญ อืม อืม อืม
เข้ามาได้เลยนะครับ
คอมเมนต์เข้ามาได้
ก่อนอื่นต้อง
พิมพ์พิมพ์คำว่ามวยรายวันภาษาไทยนะครับในใน
ครับ วันนี้ได้ยัง
ได้ได้แล้วครับได้แล้วครับก็
ก็มาครับเข้าเข้ามาดูกันแล้วก็มาเป็นครอบครัวของเรา
เราช่วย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  ช่วยช่วยกดไลค์เยอะๆหน่อย
ต้องกดไลค์เยอะๆนะครับเพื่อจะได้อยู่ได้นานๆใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับผมเอาละครับ
ครับเข้ามาเข้ามาครับที่ มวยรายวันเป็นภาษาไทยนะครับ
มวยรายวัน ภาษาไทยเลยนะครับครับผมเอาละครับก็มาดูมวยนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับไปกันที่คู่ค้ำของรายการครับเก่งกาจเล็กกอทิติพงศกรครับเจอกับเหนือศิลาทอนิยมสุขครับคู่นี้
ร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับสำหรับคู่นี้นะครับ
ครับ
แหมเป็นมวยใหญ่ครับทั้งคู่นี่สภาพร่างกายไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับ แหมเจ้าเหนือศิลาครับเป็นฝ่ายขยับเข้าหาส่วนเก่งกาจเล็กนี่ก็มวยฝีมือครับดูครับจังหวะเล่นนอกเล่นสามยกนี่เป็นไงครับราคา
ครับ อืม สามยกนี่เก่งกาจเล็กหรือว่าชื่อเดิมเนี่ยมานพน้อยกอทิติพงศกรเนี่ยเป็นต่ออยู่สามหนึ่งนะครับ
สามหนึ่งนะครับแดงเป็นต่อครับ
อืม
หลังจากได้ศอกหรือเปล่าครับ
ครับผมได้ศอกมา
หลังจากได้ศอกนับนะครับยกที่อะไหรครับได้ศอกนับเนี่ย
ยกสามเนี่ยครับ
อืม
มา
ดูครับสี่ยกก็
เหลือตื้นมานิดนึงเหลือสองหนึ่ง กับเอ็นอาขออภัยครับอ่ายกยกสี่เนี่ยเป็นยกที่ทางอ่าเหนือศิลาได้ศอก
ครับ เหนือศิลาทำได้ดี
ได้ศอกได้ศอกยกนี้ครับแล้วก็พลิกกลับมาเป็นต่อสองหนึ่ง
ครับ อืม
ยกห้าก็คุมเกมครับ
ครับขาดลอยครับเหนือศิลาหลังจากได้นับในยกที่สี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับมันอกมั่นใจครับ แม่แดงครับเป็นต่ออยู่ดีๆครับเก่งกาจเล็กแกไปพลาดครับโดนศอก สุดท้ายครับเหนือศิลาพลิกครับ พลิกดับซ่าไปครับขาดลอยท้ายๆครับ
มีเสียงโฮมีเสียงโฮในศิลาด้วย
ครับ
มีแพ้มีชนะใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้ทำไมไปมุ่งกับเขาอ่ะ
ไม่รู้นะครับ
เหรอไอ้ยกสองที่โดนไล่แขนนี่เห็นท่าไม่ดีแล้วยกสามนี่เราแก้เกมแบบไหนฮะถึงได้กลับมาเป็นต่อ
ก็ออกออกตีนครับ
ฮะ
ออกตีนครับ
เออแล้วยกสี่เสียงโห่ดังขึ้นมานี่เราตกใจไหม
ตกใจ
ว่าเขาโห่ใครใช่ไหมครับ แล้วพูดแข็งไหมขับในที่มันไล่อ่ะเหนียวไหม
ไม่ค่อยแข็งครับแต่ผมล้าล้าแขนครับ
อ๋อล้าตรงนี้ใช่ไหม แพ้เขาเพราะอะไรอ่ะในความคิดของเรา
หมดแรง
หมดหมดช่วงไหนเริ่มยุบช่วงไหน
ยกสองครับ
ฮะ
ยกสองครับ
ยกสองนี่เราเริ่มยุบแล้วนะไอ้ที่เขาไล่แขนแล้วนะแม่น่าเสียดายจริงๆครับตกใจไหมถามจริงตอนโห
ใจครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนึกว่าโหเราเหรอแม่เขาโหตรงข้ามโหตรงข้ามนะ เหนือศิลา
ครับผม
วันนี้นายชนะท่ามกลางเสียงโห่
ครับ
น้อยใจไหม
ก็น้อยใจครับว่า เราก็ลดน้ำหนักมาเยอะไงครับเราลดน้ำหนักเยอะด้วยไฟนี้ลดเจ็ดกิโลอ่ะ
เหรอมิจ้าตอนเช้ารีบกลับเลยเพราะว่าไม่ไหว
ไม่ไหวจริงครับเมื่อเช้าอยากพักผ่อนมากเลยครับต้องขอโทษด้วยครับ
ใช่ฮะ ก็คือเซียนมวยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราลดน้ำหนักเยอะใช่ไหม
ครับ
และตอนที่ยกสองที่กำลังไล่อยู่ดีๆเนี่ยเป็นต่อแล้วยกสามทำไมเราไล่ขวางแล้วเราไม่แทงเขาล่ะรู้ไหมว่าจุดนี้ที่ เข้าใจไหมครับ
เวลาแทงแล้วเขาจับขา
อ๋อเรากลัวเขาล้มใช่ไหม
ก็ต้องก็ต้องระวังตัวเลยครับ
แล้วสามยกเนี่ยท่าน สารวัตรเขาพูดอะไร เขาบอกเราอะไรเห็นชี้หน้าไงแล้วเขาพูดว่าอะไร
ให้ อ๋อสารวัตรว่าให้มึงสู้มึงสู้เต็มที่ครับ
นะ
มึงอย่าถอดใจครับพูดอย่างนี้ครับ
นะคะ
ยังไงให้มึงสู้เต็มที่เขา อย่าไปหนีอย่าไปถอยเขาบอกอย่างนี้ครับ
ต้องสู้อย่างเดียว
ครับผมก็เลยจะครับครับต้องสู้แล้วครับ
เสียวหัวใจไหมตอนที่เซียนมวยบีบมาบีบมาบีบมาอย่างเงี้ย
ก็มีเสียวอยู่ครับผม
แล้วช่วงไหนที่เราเริ่มสบายใจแล้วไม่เออโล่งอกแล้ว
หมดยกสี่สบายใจแล้วครับหมดยกสี่
หมดยกสี่
ครับผม
มั่นใจว่าเป็นตัวชนะแล้วนะ
มั่นใจแล้วครับ
สารวัตร
ครับผม
ตอนที่เด็กโดนเซียนมวยบนล็อกสองล็อกสามโหเนี่ยในฐานะสารวัตรเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะมีความกดดันอะไรไงบ้าง
ผมมีความกดดันนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าหนึ่ง ผมรู้ว่าเด็กเนี่ยช่วงนี้สอบ
ครับ
แล้วก็ทำน้ำหนักเยอะ
อืม
ทำน้ำหนักเยอะแล้วทีนี้มาเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหคุมน้ำหนักมาตั้งหลายวัน
อืม
นะลดตั้งประมาณเจ็ดกิโล
ครับ
เสร็จแล้วก็บอกเด็กว่าใช้สมอง นะเขาเป็นมวยมีเหลี่ยม เหลี่ยมเยอะเนี่ยเวลาแทงแทงดีๆปุ๊บเขาหักเหลี่ยมทีเดียวเนี่ยแล้วเราลดน้ำหนักเยอะเนี่ยเราเราหมดได้ก็ต้องระวังพอระวังปุ๊บบอกพอพอเสียงโห่มากๆผมบอกให้แฟนมวยมั่นใจได้เลยว่าไม่มีนอกมีในเด็กผมสู้อยู่แล้ว
อืม ครับ
ทีนี้ต้องให้ความยุติธรรมกับเด็กด้วยไม่ใช่ว่าคนเล่นแม่งจ้องจะเอาตังค์อย่างเดียว
ครับ
ครับ
คือเล่นไปโหไป
ถูกเล่นไปโห่ไปแบบนี้คุณไม่ยุติธรรมกับนักมวย
อ่า
อ่าคุณต้องคุณต้องตั้งใจเล่นคุณต้องดูสิว่าเป็นยังไงนะครับขอความยุติธรรมด้วยเด็กไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ก็ตั้งใจชกเต็มที่ก็อย่างที่เห็นนะครับผลการชก
นายยืนยันเลยว่าค่ายทอนิยมสุขของนายเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเรื่องอะไรเลย
ไม่มี ครับไม่มีแน่นอนครับสู้เต็มที่ทุกตัว
ทำ ทำมาเพื่อสู้
ทำมาเพื่อสู้นะครับ
นี่ครับนายเขาก็การันตีแล้วนะนี่ครับไอ้น้องรัก
ครับผม
บอกเซียนมวยที่โหเราสักนิดสิ
เสียใจ
บอกเลย
อ๋อแฟนมวยทุกคนที่โห่ผมนะครับวันนี้ตามจริงแล้วผมชกมันไม่มีนอกมีในครับผมชกเต็มที่แล้วครับผม
คนที่โหกลัวเสียตังค์นะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ครับผม
เฉย ครับเดี๋ยวขออภัยนิดนึง
มาต้อง ต้องขอพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรด้วยครับโดนเจ้าสายลมน้อยจนเพี้ยนเลยผม
ครับ
จริงๆคู่ที่โดนศอกคือคู่ก่อนหน้านี้ครับ
โดนศอกซึม
คู่นี้คือมีการโฮกันครับสามยกนี่
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วย้อนย้อนบรรยากาศนึงคือในช่วงสามยกเนี่ยทางเก่งกาจเล็กหรือว่ามานพน้อยกอทิติพงศกรเนี่ยก็ได้จังหวะหักล้มทางเหนือศิลาเนี่ยจนออกอาการไม่ดีเซียนมวยก็เลยโหแล้วก็ราคาเนี่ยทางแดงหรือว่าเก่งกาจเล็กเนี่ยเป็นต่อถึง สามหนึ่งแต่ว่าพอมายกสี่เนี่ยทางอ่า
ครับ คือมีการโห่เหนือศิลาค้ำไว้นะครับ
อืมครับอืม
เห็นต่อยแล้วโอ้ทรงทำไมล้มง่ายทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อืม
เซียนมวยที่อยู่ทางข้างเหนือศิลาก็เลยโห่ค้ำไว้โห่ค้ำโห่ค้ำเอ้ยมีอะไรเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม อืม
สุดท้ายเหนือศิลา
กลับมาใช้
อย่าไปคิดว่าเป็นเสือกลับใจนะบังเอิญเขาไม่มีอะไรเขาก็บอกแล้วเขาไม่มีอะไรแล้วก็กลับมาครับกลับมาเล่นงานเก่งกาจเล็ก
มาดี อืม อืม ไล่ ไล่กระซวกในยกที่สี่เนี่ยสถานการณ์กลับมาเป็นต่อแล้วก็ยกสุดท้ายคุมป้ายเข้าเกมไปเข้าชนะไปครับผม
ใช่จน พลิกแพ้ไปครับเจ้าเก่งกาจเล็กก็เป็นต่อถึงสามหนึ่งนะ
ใช่
ช่วงนั้นนี่มีเสียงโห่เยอะครับอย่างที่คุณโกพูด
ครับ ครับผมเอาละครับมาดูอีกคู่ครับคู่นี้นี่ก็ถือว่าพลิกล็อกอีกคู่ครับเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีครับเจอกับทางเพชรใหม่ลูกบุญมีครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีณรงค์รวมจิตนะครับคู่นี้นี่เลทเปิดใครต่อรองครับยกแรกนี่เอกพิฆาตเป็นต่ออยู่สิบเก้าครับ
ครับ
ยกสองก็ยังเอกพิฆาตห้าสามอยู่
เอกพิฆาตครับมุมแดงครับ
ครับ
ฝีไม้ลายมือนี่ไม่ต้องพูดถึงครับครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอกครับใช้จังหวะ
ครับ อืม
ตั้งโตเนี่ยครับโยกหลบแล้วก็คืนซ้ายไปครับส่วนเจ้าน้ำเงินนี่เพชรใหม่ครับพยายามจะอาศัยความใหญ่ครับ
อืม ครับ
เดินเบียดนี่ครับเหน็บในเข้าไป
เอาละครับดูดูจับในนี่ดูสูงยาวกว่าเห็นได้ชัดเลยครับเพชรใหม่
อื ม เอกพิฆาตครับเล็กกว่าครับแล้วเป็นมวยฝีมือครับต้องตั้งรับ
สามยกครับ
แต่พอเวลาที่ครับ
สามยกครับเอกพิฆาตก็ยังต่ออยู่ สองหนึ่ง ครับแต่ว่ายกสี่ครับดูจะเกิดอะไรขึ้นครับความใหญ่ของทางเพชรใหม่เริ่มได้ผลครับ
เริ่มจะไม่เอาเข่าแล้วครับ <laughs> เอกพิฆาตเริ่มโดนในนี่เริ่มจะลืมมา ดูซ้ายแข้งนี้ครับท่านผู้ชมครับหยุดเลยครับนี่ครับ
ครับ ยิ่งชก ยิ่งชกยิ่งตัวใหญ่ครับจะหักก็ไม่ได้เนี่ย
แล้วก็เอาเขาไม่ลงมา พอไม่ลงตัวเองครับเดินเข้าไปทำยังไงครับ
แม่ อืม
ยก มายกสี่นี่ราคาเป็นไงแล้วนะครับ
ยกสี่ ยกสี่นี่สถานการณ์กลับมาอยู่ทางเพชรใหม่เป็นต่อถึงเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ครับเพชรใหม่ครับอาศัยความแข็งแรงได้ใหญ่และดูทรงครับ
อืม อาศัยตัวใหญ่เลยฮะ
ทีต่อทีครับคุณยัดไส้ผมเหรอคุณโดนของผมดูหัก
เอาคืนไปครับ
ดูครับโกงแล้วครับโกงแล้วยังไงเนี่ยครับกระทุ้งเข้าไป
อืม ยัดเข้าไปครับ
ดอกนี้นี่สะดือจุนเลยครับ
ครับชุดนี้ก็เรียบร้อยครับเช็คบิล
นี่ครับดอกนี้นะครับคุณป๋องแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
หัก เช็คบิลครับ
ลิเกไม่ได้เลิกอย่างเดียวครับทั้งหนังทั้งละครไปหมดเลยครับ
แหมพลิกสองหนึ่งครับคู่นี้
เรียบร้อยครับ หมดเวลาครับสะใจจริงๆครับสำหรับเจ้าเพชรใหม่ลูกบุญมีนะครับเมื่อวานนี้ใหญ่จริงๆครับต้องบอกเลยว่าแล้วลูกแทงลูกค้ำแทงของแกนี่แม่
ครับ
นี่ครับได้ทิปจาก
อาชีพ